สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศพอๆก็ส่อง น้อง แทนคือเก่านะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเที่ยงหน้าพี่น้องเอ้ยมาเที่ยงหน้าเฒ่าแม่คือเก่า น้อง แทนเฮ็ดหยังลูกทุญาปะลุงก่อนสวัสดีครับปะลุงก่อน สวัสดีครับปะลุงเล่นกับมาหน่อยพี่น้องเอ้ยเอาผ้ามาซักพี่น้องเพราะว่า มื้ออื่นก็เดินทางแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาทำงานอีกเหมือนเดิม ไปเบิ่งแม่ใหญ่พี่แม่ใหญ่เฮ็ดหยังปะลูก ไปหาแม่ใหญ่ปะ แม่ใหญ่ดำเฮ็ดหยังนอ เฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องอยู่ในสวน เพิ่นเอาหยังมาใส่ สุกแดงหุ่งอยู่กับโบเก็บ ใส่ยังแม่อันนั้นนะแม่
ใส่ปุ๋ยน้ำ สบายดีพี่น้องใส่ปุ๋ยน้ำใส่ขี้ไก่น้ำ
อ๋อใส่ผู้น้ำใส่ขี้ไก่น้ำพี่น้อง หมากตะกบเบิ่งนะแม่ลูกมันมีบ่หาเบิ่งนะแม่
เบิ่งดูมันมีบ่ หึ มายืนใส่หมูแดงนะใส่ลูกอะนะ
เอาพุ่นใส่ผักใส่อันนะพี่น้องเอาขี้ไก่ หมดแดงคันแม่เจ้าเอายังเจ้าสิเอายังใส่แม่ในต้นมะพริกนี่แม่
สิซื้อยาสีดอยู่ มือบ้านมือแรงก่อน
พอห้ามนะนะยาตัวอันสีนั่นบอกว่าให้เอามาจะกวดหนึ่ง ผัดบ่เอา
ก็พอถือมา
เดี๋ยวเบิ่งอันสีเธอเดียวนั้นหายไปเลยบ่มีหยังเลย เออเห็นแล้วก็จ้องเอาลูก
เห็นบ่ มันมีอยู่บ่ตะกบนะ โอ้
อิหยังหอมเป๋อิหยังเป็นหอมอันนั้นมันคืออย่างใหญ่ในนั้นแม่
โอ้ยไปถูกช่วง
ป๊าดมีแต่หมดคัน เอาแผบมาสีดก็คือเก่า
สิซื้อยาสีดอยู่
เพชรแห้งอยู่แม่
หัว อย่างหูเจ้ามึงก็กัดมึงตี
ผู้ลังคนปลูกพริกบ่เพชรก็มีได้
ว้า ไปสิไปปลูกหมกพริกหวานจะเถื่อ เนาะพี่น้อง
มื้ออื่นเฮาก็เดินทางเลยพี่น้องเอ้ยเห็นแต่หน้าแม่ใหญ่ดำแต่มื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย
หืม นะใช่
มื้ออื่นก็เดินทางแล้ว
บ่ห้ามสิมาอยู่น้ำแม่บ่ หืมบ่ไปน้ำเขาก็จ้าบ่ห้าม แม่ชาย อันนี้ บ่อันนี้ โอ้ กับอันใดลูก
เฮาลงไปนี่ซ้ำสิกินอีแลไข่หมดแดงแล้วนะเฮ้ย
เอา
พอดีบ่แม่นมันเป็นเป้งปลาบ่หรือบ่จัก
นั่นแหละ นั่นแหละกูว่าชูแย่มากินแน่ โอ้ มีแต่บั้งไฟแตกนะ อันสุดท้ายนะ
โอ้ แม่น ตกอยู่ข้างเฮือนเขาตาอยู่เฮือนหลุมพู้น
น่าใช้อีกลูกน่าใช้อีก เอ้าโคมโคมปีกแม่หมดแดงกัดเด้อ
หาใช้ลูกหาใช้หาใช้ แม่เอาบ่ได้แล้วเพราะว่ามันขาดตะนาง
ยู มีแต่เตะกูผู้เบิ่งอยู่
ปุ้ยโพดโพว่าคนแม่เอ้ย
จำเขาจะได้เงิน
นี่แม่หน่วยหนึ่งนี่ รถนะจนฮอดสิบ่มีว่าแถวเดินเฮือนเฮาน่ะกับแถวทงนาน่ะแม่เต็มบ่ได้ทงนาหน้าเฮือนเฮาน่ะแม่
กันท่านละโลก
ไผกะพร้าวบัดพ่อกลัวฮอดบุญหัวหิน
กูหาก็ลงมาข้าง หาก็มาดังกูหาก็เสือเข่าบัก น่าใช้ลูกน่าใช้ให้แม่เออให้แม่ใช้อันนี้ก่อน
บ่ตกแล้วเขาบาไว้ เขาบุญไว้เลย
ก็จะบนไว้
เขาบุญไว้อันนี้เขาแล้วอันเขาก็แกะแล้วนี่
บนแล้วมันก็มีแก่ได้
แกะแล้วมันก็เจ๊งพวนพวนเฮ็ดหน้าเลยเนาะแม่เขาผู้บ่ได้เฮ็ดหน้าเนาะ
ยังวะ มันก็เก่งผู้เห็นหน้าแล้วจ้ะ เออบาจะบังไพ่นั่นแหละ
เอารถลำเรื่องหานะแม่ แล้วอันเขาเก็บห่านเก็บหยังแล้วสิขึ้นรถแล้วสตาร์ทรถบ่ได้แม่
โอ้ยกูเห็นเขาเลาะอยู่อันรถหมอลำเลืองนั่น
เออเลาะจนเพ่นห้างพี่บ่แล้วแหละย่าปู่
ตั้งแต่เฮาไปนั่งเบิ่งลำเลืองพูนล่ะ อันเขาเจ้าเลาะนะรถเขาเจ้านั่น
อัน แล้วก็จนเพ่นห้างบ่ได้จนได้เมื่อนะจนย่าปู่เอิ้นบอกเพิ่นจนได้สตาร์ทรถได้ คนละคณะแม่นบ่แม่
โอ้ยคนละคณะมาห้องบ่าวฮิตมาลมมวนก็ได้ มีแต่บักงามๆว้าย
จะอยู่เฮิงอยู่หะแม่
เห็นพ่อหนึ่งเขาเฮ้ย
จะมาหาใด
ไม่ใช่มือน่ะนะ โอ้มึงมาหันกูก็มา
มันมาบ่ได้นอนนะคะจนเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยมานอน
มึงมาหันกูก็แม่บักแขกก็โทษพ่อแขกก็เอา
ไม่ใช่ดำนะ
เขาหุบสาแซวแซวเมื่อ
อย่าพาลูกอย่าพาแม่เอาปุ่นใส่ก่อน
มันบ่ม่วนหรือแน่ได้แหละบ่ม่วน
มันบ่มวน กูก็ขอว่าเขาว่ามวนน่ะแล้วไผก็ว่ามันมาลูกนะเฮือนฮีนน่ะมวนแท้ๆ
<laughs> ไอ้ห่ายังไอเนี่ยนั่น
ก็แม่นเอาไปไกลหลุดโอ้ยพอแห้งกู
ข้อเสือนะลูก
นี่บ่
คอเสือมันตกนะเอาขึ้นแน่
บางห้ำนะมันจะอยู่นั่นไม่ใหญ่แล้วบางห้ำนะ มันจะอยู่เรียกงูเนาะ งัวน้อยก็ได้สองตัวเลย บ่บอกทำสีน้ำแม่บ่ เป็นหยัง
ทำได้ไหม
อุ้ยไปอยู่น้ำเขายังเขาไปหาเงิน
มันบ่เข้มติแม่
เต็มค่ะมันตายไปเลย
ใส่ทางขี้ไก่ไทยใส่ทางพุยพี่น้องเอ้ย ทำแม่เป็นเห็ด หน่อไม้นะมีบ่แม่
โอ้ยออกเถื่อละย่อช่องย่อ
โอ้ยบัดของงานเข้าก็คือออกกระดอกกระดอแต่เขาหดน้ำนะ
บ่พอแกง
กะหน่อไม้นี่บ่แม่นติแม่
หน่อไม้อันนี้หน่อไม้ใหญ่ ยังได้หน่อไม้อันน่ะปลูกอยู่เด้นี่นะ อีส่วนหา
เอาผ้ามาซักพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็เดินทาง
ในใช้ลูก ในใช้
มันอยู่สูงลูกไม่ใหญ่บ่เทิงดอก
ว้าย แม่ได้สิไปถึงคันบ่
พอแล้วพอแล้วกินหลายๆยันนอน
โต่อยเอา
ยันนอน มันหลายเด้น่ะเป็นหวัดอยู่
กินอะไรเป็นหวัดเป็นไอโอ้ย ใครจะไปส่งออกนะ
ฮะ
ใครจะไปส่ง
ก็แล้วที่ให้เอาแล้วไปส่งเอาไข่แล้วไปส่ง ให้เอาไข่ก็เอาแทกแล้วไปส่ง6-7 โมง
อะไรก็จะใช่
ไปแต่เช้า ทาขามทาเฮือนหินนั่นแหละ ความตลาด เฮ็ดใบขาดเฮ็ดบัตรขาวไป
คือจะไปซื้อยังแต่ว่า
ฮะ
ไปซื้อ
บ่นะถือเอาแต่เสื้อผ้ากับผ้าห่มมาค้ำแหละกับ ยาสูบผ้าห่มแหละ
เอาสิเอาอะไรอย่างนี้เลย
จักตุดช่องตุด
นี่เราขึ้นมันเมื่อทางอันนี้มันเอาไปเลย มันทำตุ๊ดไปแล้ว
ฮะ
โอ้ยอายก็เป็นโชงบอกได้นี่
อืม อันนี้คันเอาได้หลายก็เอา
แก้วแต่อันนั้นมันน่ะ
เออแกออกก็สิใส่ถุงใส่เกใส่ เอาเสื้อผ้าห่อเอา
บ่ได้โทรหากันเลยพัดแต่มือหอด
ปลายาอายนะ โทรอยู่ชุมหาน่ะโทร
ว่าเฮ้ยโอ้ยมันมาเอาเงินโดยเฉพาะนะชูปีสิมาให้มันมาติดอีกในเด้อ
เราเต้นบ่แม่
ว้ายนั่งบ่ได้นั่งเด้อ
เออ คือบ่เห็นในคลิปเขาปู่ซะ
สูงสีแดงหั่นน่ะ
ปู่ได้ซะ
กูฮิปมันก็จนหมอลำโตนห่านพู้นแหละ
บ่เว้ากับปู่อายนะ
บ่ติดดอกอันนั้นนะ
อืม
ฮะ
เฮ็ดฮอด3 ปีใช่บ่แม่
3 ปีผู้แล้วลูกเอ๋ย ผูกแขนมากับผูก3 ปีผู้แล้วในมันเริ่มใหม่
ปีสุดท้ายยังสิมา
เออ
มาอยู่
ปีจุดท้ายจูจังมา
ปีสุดท้ายยังมาหาเงินได้มาอยู่บ้านเลยบัดนี้
ปีจุดท้ายมันจะเห็ดใหญ่สุด
ปีสุดท้าย ปีสุดท้ายจังมาเฮ้ยพอดีแหละ
นั่นละพากันหาเงินหา
หาเงิน
ได้
ลงไปนี่ก็
รถได้ล่ามาขี่
ได้รถจักรจักคันก็ยังไข่อยู่ดอกเฮ็ดเฮือนแล้ว พอมาเฮ็ดหน้าบัดนี้ <coughs> หญ้าแท้กะแจ้ง
5 โมง
5 โมงคือกันแล้วกะ <laughs> เท่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ได้นอนอยู่
เขาชวนกูนี่แหละ
เจ้าบ่คือบ่ไปเฮาเลี้ยวหาเจ้าอยู่
บ่ กูไปอันนั้นเลยกูเห็นเลย
ถ้าแม่นะบ่ได้ไปพี่น้องเพิ่น
เนาะมีไส้นะ
มันบ่ม่วนแม่เพิ่นลงไปกวดเอาขี้ไก่อยู่ในคอกพี่เด้อพี่น้องกวดเอาบ่มีให้ติแม่
บ่เห็นเห็นไตเลย ต้องกวดอยู่เรื่อย
อืม
กวดอยู่เรื่อยมันก็บ่มีให้
เพิ่นเอาไปใส่อะนะพี่น้อง
ไม่ใส่ บักจันที่มันส่งพุ่น ส่งพุ่นใส่คุ้มมาใหญ่มาข้าวให้แม่ใหญ่เขียว มันก้นคุ้มละร้อยพู เออ
อืม
แม่ใหญ่เขียวที่ลงมาข้าวหอม
มันบ่มีน้ำมันบ่ตายห่าบ่สิ
ว้ายเราบ่สิไปอึดน้ำที่เราสิทางเชื้อราเชล เราสิทางเชื้อราเชลพู
และอันหน่อไม้นั่นได้อันหน่อไม้อันซื้อนี่แม่
อืม
จักโลฮะ
สอง
ลงไปกินแกงหน่อไม้แล้วจังเมื่อเฮ้ย
ของน้อง อันนี้แล้วพอมึงให้เงิน100นะบ่ชุกจ้ะ
อืม